คุณเคยรู้สึกเหนื่อยไหม เหนื่อยกับการวิ่งไล่หาความสุข เหนื่อยกับการหนีความทุกข์ที่ดูเหมือนไม่มีวันจบ ทั้งความรัก การงาน เงินทอง สุขภาพ ชีวิตเหมือนวนอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่เจอ แต่ในคำสอนโบราณของพระพุทธเจ้า มีหนึ่งสิ่งที่เปรียบได้กับแผนที่ลับที่พาเราออกจากเขาวงกตนี้ได้ นั่นคืออริยสัจสี่ ซึ่งไม่ใช่เพียงหลักธรรมสำหรับพระเท่านั้น แต่คือเส้นทางลัดที่ใครก็ตาม หากเข้าใจและนำไปใช้จริง จะสามารถเปลี่ยนชีวิตที่หนักอึ้ง ให้กลายเป็นชีวิตที่เบาสบายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง พร้อมทั้งเปรียบเทียบกับชีวิตจริง ทีละขั้นตอน อย่างที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ถ้าคุณกำลังมองหาทางออกจากความเหนื่อยล้าในชีวิต ขอเชิญคุณมาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันครับ อริยสัจสี่คือทางลัดสู่ชีวิตที่เบาสบายจริงหรือไม่ เมื่อเราพูดถึงชีวิตที่เบาสบาย หลายคนมักนึกถึงชีวิตที่ไร้ความทุกข์ ไร้ความกังวล หรือการได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ มีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องดิ้นรน หรือเจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมา คำถามคือ ในโลกแห่งความเป็นจริงเช่นนี้ จะมีทางลัดที่พาเราไปสู่ภาวะเช่นนั้นได้จริงหรือไม่ ในพระพุทธศาสนา มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า อริยสัจสี่ ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาสี่ประการหลักๆ คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบและทรงแสดงไว้ว่าเป็นเส้นทางตรงที่สุด ชัดเจนที่สุด ในการนำพาชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์ หรือการเบาสบายจากภายในอย่างแท้จริง เพื่อให้เข้าใจว่าอริยสัจสี่เป็นทางลัดได้อย่างไร เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจเนื้อหาของมันอย่างลึกซึ้ง ทีละข้อดังนี้ 1. ทุกข์ ทุกข์ คือความจริงประการแรก พระพุทธเจ้าไม่ได้นิยาม ทุกข์ แบบตื้นๆเพียงแค่ความเศร้าโศก หรือความเจ็บปวดทางกายเท่านั้น แต่พระองค์ชี้ให้เห็นว่า ชีวิตทั้งหมด ตั้งแต่เกิดจนตาย เต็มไปด้วยสภาวะที่ไม่เที่ยง บังคับไม่ได้ และเป็นภาระให้ต้องแบกรับอยู่ตลอดเวลา การเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และแม้แต่การไม่สามารถได้ในสิ่งที่ปรารถนา ทั้งหมดนี้คือ ทุกข์ แม้แต่สิ่งที่เราคิดว่ามีความสุข อย่างเช่นความสำเร็จ ความรัก ทรัพย์สมบัติ เมื่อพินิจให้ดี ก็จะเห็นว่ามันมีความทุกข์ซ่อนอยู่เสมอ เพราะมันไม่จีรัง มันเสื่อมสลาย และต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการรักษาไว้ 2. สมุทัย สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเราอยากแก้ไขปัญหา เราต้องรู้ต้นเหตุของมันก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ต้นเหตุของทุกข์ก็คือ ตัณหา คือความอยาก ความยึดติด ความกระหายไม่รู้จบ มี3รูปแบบของตัณหาที่ควรเข้าใจชัดเจนได้แก่ กามตัณหา ความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และสิ่งต่างๆที่ให้ความสุขทางประสาทสัมผัส ภวตัณหา ความอยากเป็น ความอยากมีตัวตน ความอยากสำเร็จ อยากได้ชื่อเสียง อำนาจ หรือแม้แต่ความอยากให้ตัวเองดำรงอยู่ตลอดไป วิภวตัณหา ความอยากไม่เป็น ความอยากหลีกเลี่ยง ความอยากหนีจากสิ่งที่ไม่ชอบใจ หรือแม้แต่การอยากทำลายสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ตัณหาเหล่านี้เป็นเหมือนเชื้อไฟที่เผาไหม้ใจของเราอยู่ตลอดเวลา ผลักดันให้เราเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ และไม่สามารถพบความเบาสบายที่แท้จริงได้เลย 3. นิโรธ นิโรธ คือความดับทุกข์ คือการดับเชื้อไฟแห่งตัณหา ความดับนี้ไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่า หรือการสูญสิ้นทุกสิ่ง แต่เป็นภาวะของจิตที่สงบ เป็นอิสระ ปลอดโปร่ง และไม่ถูกเผาไหม้ด้วยความอยากอีกต่อไป การถึงนิโรธ หรือที่เรียกว่านิพพาน เป็นสภาวะที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรอีก ไม่ต้องแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก เพราะจิตได้พบความสมบูรณ์ในตัวมันเองแล้ว เมื่อไม่มีตัณหา ชีวิตก็ไม่มีความทุกข์ ความเบาสบาย ความอิ่มเอิบ และความเย็นใจ จึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามเสแสร้งหรือบังคับตัวเองให้มีความสุข 4. มรรค มรรคคือหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสรุปเส้นทางนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ อริยมรรคมีองค์8ซึ่งประกอบด้วย8แนวทางชีวิตที่สมดุลดังนี้ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก คือการเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง โดยเฉพาะเรื่องทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คือความคิดปรารถนาในความไม่เบียดเบียน ความสละออก ความกรุณาเมตตา สัมมาวาจา การพูดจาชอบ คือการพูดจริง พูดไพเราะ พูดให้เกิดประโยชน์ ไม่พูดส่อเสียดหรือเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ คือการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ คือการประกอบอาชีพสุจริต ไม่ทำงานที่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือการตั้งใจพยายามละความชั่ว ทำความดี และรักษาความดีที่ทำไว้แล้ว สัมมาสติ ความระลึกชอบ คือการมีสติรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม อย่างต่อเนื่อง สัมมาสมาธิ การตั้งจิตมั่นชอบ คือการฝึกจิตให้แน่วแน่ตั้งมั่นไม่วอกแวก ด้วยการเจริญสมาธิอย่างถูกต้อง มรรคทั้ง8นี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำแยกแยกกัน แต่เป็นการดำเนินชีวิตทั้งชีวิตอย่างกลมกลืน เป็นกระบวนการที่ค่อยๆขัดเกลาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ และพาไปสู่ความดับทุกข์ในที่สุด จากทั้งหมดนี้ เราจะเห็นได้ว่าอริยสัจสี่คือแนวทางที่ตรงที่สุด ชัดเจนที่สุด ไม่มีอ้อมค้อม ในการเข้าใจปัญหาของชีวิต เข้าใจต้นเหตุ เห็นทางแก้ไข และปฏิบัติจนเกิดผลจริง มันไม่ใช่การแค่เชื่ออย่างงมงาย แต่เป็นการลงมือ เห็น รู้ และทำด้วยตัวเอง ดังนั้น ถ้าถามว่า อริยสัจสี่คือทางลัดสู่ชีวิตที่เบาสบายจริงหรือไม่ คำตอบในเชิงหลักการก็คือ จริง เพราะมันไม่ใช่แค่บอกเราว่าโลกนี้มีทุกข์ แต่ยังชี้ให้เห็นทางออกอย่างละเอียด และเป็นระบบที่สุด การนำอริยสัจสี่มาเทียบกับชีวิตประจำวัน เมื่อเราเข้าใจเนื้อหาในเชิงทฤษฎีของอริยสัจสี่แล้ว คำถามที่สำคัญมากกว่าคือ แล้วชีวิตประจำวันของเราล่ะ จะเชื่อมโยงกับอริยสัจสี่ได้อย่างไร ทุกชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยทุกอย่างไร ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าเราตั้งเป้าอยากได้งานที่ดี เงินเดือนสูง เราพยายามอย่างหนัก หวังอย่างมาก แต่สุดท้ายเรากลับไม่ได้งานนั้น เกิดความผิดหวัง เสียใจ โกรธตัวเอง หรือแม้แต่โทษโชคชะตา นี่แหละ คือทุกข์ แม้บางครั้งเราจะได้ในสิ่งที่ต้องการเช่น ได้รับตำแหน่งใหญ่โต มีเงินเดือนสูง แต่เมื่อได้มาแล้ว ความกังวลใหม่ก็เกิดขึ้น กลัวจะเสียมันไป กลัวจะมีคนแย่ง กลัวว่าจะล้มเหลวในหน้าที่ นี่ก็ยังเป็นทุกข์เช่นกัน ความจริงคือ ตราบใดที่เรามีใจผูกพันกับผลลัพธ์ มีความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ตราบนั้น ความทุกข์จะเกิดขึ้นแน่นอน สมุทัย เหตุของทุกข์ในชีวิตประจำวัน กลับมาดูในตัวอย่างเดิม ทำไมเราถึงทุกข์เมื่อไม่ได้งานที่ต้องการ เพราะเราอยากได้มัน เราตั้งความหวังไว้ เราสร้างความยึดติดว่า ถ้าไม่ได้งานนี้ ชีวิตเราจะล้มเหลว เราจะไม่มีความสุข ต้นเหตุแท้จริงจึงไม่ใช่เพราะไม่ได้งาน แต่เพราะความอยากที่ฝังแน่นในใจเรานั่นเอง ยกตัวอย่างอื่น เวลาเราทะเลาะกับคนรัก ความโกรธเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะเราอยากให้เขาทำตามใจเรา อยากให้เขาเป็นในแบบที่เราคาดหวัง เมื่อเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราจึงเจ็บปวด ทั้งๆที่ตัวเขาอาจไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเราด้วยซ้ำ ดังนั้น ทุกครั้งที่เรามีความอยาก ความยึดติด ความคาดหวัง นั่นแหละ เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์ไว้แล้ว โดยไม่รู้ตัว นิโรธ ความดับทุกข์ที่เป็นไปได้จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าเราเห็นว่าต้นเหตุของทุกข์คือความอยาก แล้วเราสามารถปล่อยวาง ความอยากนั้นได้ ทุกข์ก็จะดับลงในทันที เช่น สมมติเราสมัครงานไปหลายที่ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองว่า ถ้าได้งานก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสอื่นอีก ความหนักในใจจะเบาลงทันที หรือในความสัมพันธ์ แทนที่เราจะบังคับคนรักให้เป็นอย่างใจเรา เราเรียนรู้ที่จะเคารพตัวตนของเขา เปิดใจยอมรับความแตกต่าง ความรักนั้นจะเปลี่ยนจากการครอบครอง เป็นความรักที่ให้โดยไม่ต้องแลกเปลี่ยน ซึ่งทำให้ใจเราสงบสุขได้จริงๆ การดับทุกข์ในชีวิตจริง จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันเริ่มได้จากการปล่อยวางความยึดติดเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน อย่างค่อยเป็นค่อยไป มรรค เส้นทางที่เราต้องเดินในชีวิตประจำวัน อริยมรรคมีองค์แปดไม่ได้หมายถึงการต้องไปอยู่ป่า นั่งสมาธิทั้งวันเท่านั้น แต่สามารถนำมาใช้ในชีวิตปกติได้เลย ยกตัวอย่างเช่น สัมมาทิฏฐิเริ่มต้นจากการเข้าใจความจริงของชีวิต ว่าโลกนี้มีทั้งสุข และทุกข์ปนกันเป็นธรรมดา อย่าเพ้อฝันหาความสุขถาวรจากสิ่งภายนอก สัมมาสังกัปปะ ปรับความคิด ตั้งใจเมตตา ตั้งใจไม่ทำร้ายใครทั้งทางกายวาจาใจ แม้กระทั่งกับตัวเอง สัมมาวาจา ฝึกพูดคำจริง พูดดี พูดอย่างมีสติ หยุดการพูดประชดประชันหรือกล่าวโทษ สัมมากัมมันตะ กระทำสิ่งที่ดี ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง สัมมาอาชีวะ เลือกอาชีพที่ไม่เบียดเบียน เช่นไม่ค้ายา ไม่ค้าสัตว์ ไม่ทำธุรกิจที่เอาเปรียบผู้อื่น สัมมาวายามะ ตั้งใจเพียรละนิสัยไม่ดี เพียรเพิ่มนิสัยดีๆ เช่นฝึกใจให้อดทน ให้อภัย เมตตา สัมมาสติ มีสติรู้ตัวขณะทำกิจวัตรประจำวัน เช่นเวลากินก็รู้ว่ากิน เวลาเดินก็รู้ว่าเดิน เวลาพูดก็รู้ว่าพูด สัมมาสมาธิ ฝึกสมาธิอย่างน้อยวันละเล็กน้อย เพื่อให้จิตใจตั้งมั่น ไม่วอกแวก มีพลังใจในการเผชิญชีวิต ทั้งหมดนี้ไม่ต้องทำแบบพิเศษ หรือแยกจากชีวิตประจำวัน แต่สามารถบูรณาการเข้าไปในชีวิตที่เราดำเนินอยู่ทุกวันได้เลย ตัวอย่างการดำเนินชีวิตแบบมีอริยสัจ 4. ลองนึกถึงชายคนหนึ่ง ชื่อว่า อนันต์ อนันต์เป็นพนักงานบริษัทธรรมดา เขาเคยมีความเครียดมาก กลัวตกงาน กลัวล้มเหลว กลัวเสียหน้า แต่วันหนึ่ง หลังจากศึกษาอริยสัจสี่ เขาเริ่มเปลี่ยนมุมมองชีวิตใหม่ เขาเห็นว่าความกลัวทั้งหมดที่เขามีไม่ได้เกิดจากบริษัทหรือนายจ้าง แต่เกิดจากความอยากของตัวเองที่อยากได้ความมั่นคงตลอดเวลา เขาจึงเริ่มปล่อยวาง ความยึดติด ทำงานด้วยความตั้งใจ แต่ไม่กอดผลลัพธ์แน่นเกินไป เขาพูดกับเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจ มีเมตตา ลดการนินทา ลดการตัดสินผู้อื่น เขาฝึกสติระหว่างทำงาน เมื่อมีอารมณ์เครียด เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ แต่รู้ทันมัน และปล่อยให้มันผ่านไป ไม่นานนัก ชีวิตของอนันต์ก็เปลี่ยนไป ความเครียดลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ปัญหาในที่ทำงานจะยังมีเหมือนเดิม แต่ใจของเขาไม่ถูกลากลงไปกับมันอีกต่อไป การประยุกต์อริยสัจสี่กับแง่มุมต่างๆของชีวิต 1. ความรัก ทุกข์จากรักเกิดอย่างไร ในชีวิตจริง ความรักที่เราเชื่อว่าควรนำพาความสุขมาให้ กลับกลายเป็นต้นเหตุของความทุกข์ได้อย่างง่ายดาย เรารักใครสักคน แล้วหวังให้เขาเป็นดังใจเราต้องการ เราคาดหวังว่าเขาต้องรักเราเท่าที่เรารักเขา เรากลัวเขาจะเปลี่ยนใจ กลัวเขาจะจากไป ทุกข์เกิดขึ้นทันที เพราะความคาดหวัง ความอยากได้การยืนยัน ความอยากครอบครอง สมุทัยคือ ความยึดติดว่า เขาคือของเรา เขาต้องไม่เปลี่ยน ความอยากได้การตอบสนองตามที่ใจตัวเองต้องการ นิโรธคือ เมื่อเราตระหนักได้ว่า รักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการปรารถนาดี การเคารพในอิสรภาพของอีกฝ่าย เมื่อใจเรายอมรับได้ ทุกข์นั้นจะจางหายไปเอง มรรคคือ ฝึกตั้งสติในความสัมพันธ์ รู้เท่าทันความอยาก มีเมตตาโดยไม่หวังผล และเข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตและความรัก ถ้าเรานำอริยสัจสี่มาใช้ในการรักใครสักคน เราจะรักได้อย่างเบาสบาย ไม่รั้งเขาไว้ด้วยความกลัว ไม่อ้างสิทธิ์ว่าต้องเป็นของเรา แต่ปล่อยให้ความรักนั้นเติบโตอย่างเสรี 2. การเงิน ทุกข์จากเงินเกิดได้อย่างไร ในโลกปัจจุบัน ปัญหาเงินทองเป็นหนึ่งในสาเหตุใหญ่ของความทุกข์ เราอยากมีเงินมากขึ้นเรื่อยๆ เรากลัวขาดแคลน เราอิจฉาคนที่รวยกว่า เราเหนื่อยล้าเพราะต้องทำงานหนักเกินกำลัง ทุกข์คือ ความเครียดความกังวลความรู้สึกไม่พอ สมุทัยคือ ความอยากได้ไม่รู้จบ ความเปรียบเทียบกับคนอื่น ความยึดติดว่าเงินเท่านั้นที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า นิโรธคือ เมื่อเราเข้าใจว่าเงินทองก็เป็นเพียงเครื่องมือในชีวิต ไม่ใช่แก่นแท้ของความสุข เมื่อวางความอยากไม่รู้จบได้ ใจเราจะเบาขึ้น มรรคคือ มีสัมมาอาชีวะ เลือกหาเงินโดยสุจริต มีสัมมาทิฏฐิเข้าใจบทบาทของเงินอย่างถูกต้อง มีสัมมาสติ รู้ตัวเมื่อความอยากเกินจำเป็นพุ่งขึ้นมา มีสัมมาวายามะ เพียรขจัดความโลภ ขัดเกลาความพอเพียง เมื่อเรานำอริยสัจสี่มาดูเรื่องเงิน เราจะทำงานด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ทุกข์ทรมานกับเงิน ไม่ว่ามีมากหรือมีน้อย ใจก็สงบได้ 3. สุขภาพ ทุกข์จากร่างกายเกิดได้อย่างไร ไม่มีใครหนีพ้นความเสื่อมของร่างกายได้ เมื่อเจ็บป่วย เรากังวล กลัวตาย เมื่อร่างกายไม่แข็งแรงดังเดิม เราทุกข์ เมื่อรูปร่างเปลี่ยนแปลง เราเสียใจ ทุกข์คือ ความไม่พอใจในสภาพร่างกายของตัวเอง สมุทัยคือ ความอยากให้ร่างกายคงที่ อยากมีสุขภาพสมบูรณ์ตลอดเวลา อยากหลีกหนีความแก่ความตาย นิโรธคือ เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงว่า ร่างกายนี้เป็นอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา เมื่อยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ ใจก็สงบแม้ในความป่วยไข้ มรรคคือ มีสัมมาทิฏฐิเห็นธรรมชาติของร่างกายอย่างตรงไปตรงมา มีสัมมาสติ รู้ตัวขณะดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสม มีสัมมาวายามะ เพียรรักษากายใจด้วยทางสายกลาง ไม่ปล่อยตัวแต่ก็ไม่ทรมานตัวเองเกินไป เมื่อนำอริยสัจสี่มาดูเรื่องสุขภาพ เราจะดูแลตัวเองด้วยความรักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือการบังคับข่มขู่ตัวเอง อริยสัจสี่ไม่ใช่แค่คำสอนในตำราโบราณ แต่สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะในเรื่องความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ หรือแม้แต่การดำรงชีวิตอย่างธรรมดาทั่วไป เพียงแต่ต้องใช้สายตาเห็นความจริง มีสติพิจารณาทุกขณะจิตที่ความอยากเกิดขึ้น และรู้จักวางมันลงอย่างอ่อนโยน เมื่อฝึกบ่อยๆ ใจเราจะค่อยๆเบาขึ้น โล่งขึ้น จนสัมผัสได้ว่า ชีวิตนี้ไม่ต้องแบกอะไรเกินจำเป็นอีกต่อไปแล้ว และตรงนั้นเอง คือชีวิตที่เบาสบายอย่างแท้จริง การนำอริยสัจสี่ไปใช้ในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ฝึกมองเห็นทุกข์ให้ชัด เริ่มจากไม่ปฏิเสธความทุกข์ ไม่บอกตัวเองว่า ฉันไม่ทุกข์ มันไม่มีอะไรหรอก ยอมรับความจริง ไม่ว่าความรู้สึกนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ฝึกตั้งสติทุกครั้งที่เจออารมณ์ลบ เช่นหงุดหงิด เศร้า โกรธ กังวล และบอกตัวเองเบาๆว่า นี่คือทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้น ตัวอย่าง เวลารถติดแล้วอารมณ์เสีย ให้รู้ตัวเลยว่า นี่คือความทุกข์ที่เกิดจากความอยากให้รถโล่ง ไม่ต้องไปโทษใคร ไม่ต้องแก้ภายนอกทันที แต่หันมาเห็นภายในตัวเองก่อน ขั้นตอนที่ 2 ฝึกมองเห็นเหตุแห่งทุกข์อย่างตรงไปตรงมา พิจารณาลึกลงไปอีกว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้มีเหตุจากความอยากอะไร ฝึกถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันอยากอะไร ฉันยึดอะไรไว้แน่นเกินไปหรือเปล่า ตัวอย่าง ถ้าเสียใจเพราะคนรักไม่สนใจ ให้ถามตัวเองว่า ฉันอยากให้เขาสนใจฉันเท่าไหร่ แล้วจะเห็นว่า ความอยากนี้เองที่สร้างความทุกข์ ไม่ใช่การกระทำของเขาโดยตรง ขั้นตอนที่ 3 ฝึกปล่อยวาง เพื่อให้เกิดนิโรธ เมื่อเห็นเหตุแห่งทุกข์แล้ว ลองหัดปล่อยวางเบาๆ ปล่อยวางไม่ได้แปลว่า หนี หรือ ละเลย แต่คือการลดการยึดไว้แน่นๆ ใช้ใจเมตตาเข้าแทนที่ เช่นถ้าถูกใครทำให้โกรธ แทนที่จะโกรธกลับ เปลี่ยนเป็นเข้าใจว่า เขาก็กำลังทุกข์ในแบบของเขาเหมือนกัน ตัวอย่าง ถ้าเหนื่อยจากงานมาก แทนที่จะโทษบริษัท โทษหัวหน้า ให้เห็นว่าความเหนื่อยนี้เกิดจากความอยากให้งานเสร็จเร็ว แล้วลองวางความอยากนั้นลง ทำเท่าที่ทำได้ หรือกำลังเท่าไหนก็ทำเท่านั้น ใจจะเบาขึ้นทันที ขั้นตอนที่ 4 ดำเนินชีวิตตามมรรคอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตั้งใจเดินทางชีวิตด้วยองค์มรรคแปด ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมดในวันเดียว แต่เลือกเริ่มจากจุดเล็กๆ เช่น ฝึกพูดดีวันละหนึ่งครั้ง ฝึกมีสติขณะกินข้าว ฝึกคิดดีต่อคนที่ไม่ชอบใจอย่างน้อยวันละครั้ง ตัวอย่าง วันนี้ตั้งใจฟังคนที่พูดกับเราให้จบโดยไม่ขัดจังหวะ นี่คือสัมมาวาจาสัมมาสติที่เริ่มขึ้นจริงในชีวิตเรา กับดักที่ควรระวัง อย่าคาดหวังว่าทุกข์จะหายไปทันที เพราะความยึดติดสะสมมายาวนาน อย่ากดดันตัวเองว่าต้องปล่อยวางได้ 100% เพราะการกดดันตัวเองก็คือความอยากรูปแบบหนึ่ง จงค่อยๆฝึก ค่อยๆเบา จงเชื่อว่าแม้วันนี้เบาได้เพียง 1% ก็ดีกว่าไม่เริ่มเลย สุดท้ายนี้ อริยสัจสี่ไม่ได้เป็นเพียงคำสอนลึกซึ้งที่อยู่ในตำราโบราณเท่านั้น แต่มันคือแผนที่ที่สามารถพาเราออกจากความทุกข์ได้จริง ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิต ไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ชีวิตที่เบาสบายไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหา แต่หมายถึงการมีใจที่เบาได้ ท่ามกลางปัญหา เบาได้เพราะเราไม่หลงไปกับความอยากที่ก่อทุกข์ เบาได้เพราะเรามีสติรู้เท่าทันใจตัวเอง และเบาได้เพราะเราเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องตามองค์มรรคแปดทีละก้าว ทีละก้าว อย่างมั่นคงและอ่อนโยน อริยสัจสี่คือทางลัดของชีวิตจริงๆ แต่เป็นทางลัดที่ต้องเดินเอง ต้องฝึกเอง ต้องเห็นเอง ไม่มีใครเดินแทนเราได้ แต่เมื่อเราก้าวไป ทุกก้าวจะเบาขึ้นเบาขึ้น และเบาขึ้น จนในที่สุด เราจะรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราสักนิดเดียว มันอยู่ที่ใจนี้เอง ใจที่รู้ ใจที่ปล่อย ใจที่เบา ขอให้ทุกคนได้สัมผัสเส้นทางแห่งอิสรภาพนี้ด้วยตนเอง ในชีวิตนี้ สาธุ สาธุ สาธุ